ต่อไปนะครับข้อที่23ลบ12คูณด้วยลบ12ต่างกับลบ9คูณด้วยลบ9อยู่เท่าไหร่ ลบ12คูณด้วยลบ12จำนวนเต็มชนิดเดียวกันคูณกัน ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก12คูณ12ได้144 144เขาถามว่าต่างกับลบ9คูณลบ9อยู่เท่าไหร่ ลบ9คูณลบ9ได้81ครับนำมาลบกัน คำตอบข้อนี้จึงตอบ63ครับ น้องๆครับ ข้อ23ตอบช้อย4ต่อไปข้อ24ลองคิดครับ ถามได้ครับใครไม่เข้าใจ น้ำผึ้งถามครับน้ำผึ้ง สอบวันไหนครับวัฒนา ไอ้นะ อ๋อหลังเข้าพรรษา ต่อไปข้อ24ครับ ใครจะถามเชิญครับ หน้า122ครับ ข้อที่24ลบ 0.3 คูณด้วย 0.5 คูณด้วยลบ2มีค่าเท่าใด น้องๆครับข้อนี้นะครับ เราอาจจะนำตรงนี้การคูณตรงนี้การคูณนะครับเราอาจจะนำ 0.5 ไปคูณด้วยลบ2ก่อนจะง่ายกว่า เพราะ 0.5 คูณ 2 ได้ 1 เพราะ 0.5 คูณ 2 มันได้ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเป็นลบ 0.3 เหมือนเดิมก่อน แล้วคูณด้วยลบ 1 เพราะจำนวนเต็มบวกโทษทีครับจำนวนบวกไม่ใช่จำนวนเต็มจำนวนบวกคูณจำนวนลบได้จำนวนลบ 0.5 คูณ 2 ได้ 1 จำนวนลบคูณจำนวนลบได้จำนวนบวก 0.3 คูณ 1 ได้ 0.3 คำตอบข้อ 24 จึงตอบช้อย 3 ครับ 0.3 ต่อไปนะครับข้อที่ 25ถ้าเอาข้างหน้ามาคูณก่อนก็ได้ มันจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบ 0.15 และพอเราเอาลบ 0.15 ไปคูณลบ 2 ก็ได้ 0.3 เหมือนเดิม ต่อไปครับคิดข้อ 25 ครับ น้องๆครับการหารกับการคูณนี่เหมือนกัน การคูณด้วยจำนวนชนิดเดียวกันจำนวนเต็มชนิดเดียวกันเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มต่างชนิดกันคูณกันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ การหารก็เช่นกัน จำนวนลบหารด้วยจำนวนลบก็ได้จำนวนบวก โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 25 เริ่ม ลบ 40 เป็นจำนวนเต็มลบ หารด้วยลบ 8 เป็นจำนวนเต็มลบเช่นกันตอบจำนวนบวก 40 หารด้วย 8 ได้ 5 คำตอบข้อ 25 ตอบช้อย 4 คำตอบข้อ 25 ตอบช้อย 4 ต่อไปครับข้อที่ 26 ครับ ต่อไปครับข้อที่ 26 ครับ คิด ใครเสร็จแล้วทำล่วงหน้าต่อ น้องๆครับข้อที่26 120ตั้ง หารด้วยลบ6คูณลบ2จำนวนเต็มชนิดเดียวกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวก6คูณ2ได้2คำตอบข้อนี้120หารด้วย2จึงตอบ10ข้อ26ตอบช้อย2ครับ ต่อไปข้อที่27ครับ ลบ2คูณด้วยลบ4จำนวนเต็มต่างชนิดเดียวกันคูณกันตรงนี้ได้จำนวนเต็มบวก2 4 8 8หารด้วยลบ8จำนวนเต็มต่างชนิดกันหารกัน ตรงนี้ได้จำนวนลบ8หารด้วย8ได้1คำตอบข้อ27ตอบช้อย4ลบ1ต่อไปข้อที่28ครับ หน้าที่123ข้อที่28ใครจะถามเชิญครับ หลังสุดช่วยปิดประตูนิดนึงครับ ขอบคุณครับ ลองทำข้อที่28ครับ หน้าที่123ลองคิดข้อ28ครับ น้องครับ ข้อที่28นะครับ จำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนำ25คูณด้วย15 5 25ใส่5ด้วย2 5 2 10บวก2เป็น12 1อยู่ในหลัก10นะครับใส่0 1ตัว1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2นำมาบวกกัน บวกกันแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็น375ปึ๊บ375นำไปหารด้วยลบ5ครับจำนวนลบหารด้วยจำนวนบวกได้จำนวนลบ น้องครับ จำนวนบวกหารด้วยจำนวนลบผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนลบ375หารด้วย5 5 7 35 37ลบ35เหลือ2 5 5 25คำตอบคือติดลบ75ข้อ28คำตอบข้อนี้ตอบช้อย4ครับ ต่อไปที่ข้อ29ครับ ลุย น้องครับเพื่อนถามประเด็นของการลบเลขฐาน8เดี๋ยวพี่อธิบายนิดนึงนะครับการลบเลขฐานเนี่ย น้องต้องดูว่าตัวเลขตัวตั้งเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขตัวลบ ถ้าเกิดตัวเลขตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวเลขตัวลบเนี่ยก็ไม่มีปัญหา คือลบได้เลย แต่ถ้าเกิดตัวเลขด้านบนเนี่ยน้อยกว่าตัวเลขข้างล่างน้องต้องมีการกระจายหรือที่น้องชอบเรียกว่ายืมนั่นเองแต่เวลายืมเนี่ยมันไม่เหมือนกับเลขฐาน10ทั่วไป มันยืมมาแล้วก็เอา8ไปบวกอย่างเช่นดูนะครับ4 5 1ฐาน8ไปลบกับ7 3ฐาน8อย่างนี้นะครับ การบวกเนี่ยถ้าเกิดบวกแล้วเนี่ยได้8ใช่ไหมต้องใส่0ทด1เพราะอะไร น้องๆครับเลขฐาน8เนี่ยจะมีเลขโดดทั้งสิ้นแค่8ตัวคือเลข0ถึงเลข7 0 1 2 3 4 5 6 7น้องๆมาดูข้อนี้ครับ 1น้อยกว่า3นะครับติดลบใช่ไหมเราก็กระจาย5 5ก็จะเหลือ4แต่1เนี่ยจะไม่ใช่กลายเป็น11เหมือนเลขฐาน10ทั่วไป มันจะต้องเอา8ไปบวก1กลายเป็น9 9ลบ3กลายเป็นอะไรครับ6 4ลบ7โอ้4ลบ7ใช่ไหม มีการกระจายเกิดขึ้นอีกแล้ว กระจายจาก4กลายเป็น3แต่ไม่ใช่กลายเป็น14นะ น้องต้องเอา8ไปบวกกับ4ในใจเพราะเลขฐาน8แต่บวก4ได้แล้วครับน้อง12 12ลบ7เหลือ5ดึง3ลงมาคำตอบคือ3 5 6ฐาน8ประเด็นต่อไปก็คือการบวกถ้าเกิดบวกแล้วเนี่ยได้ตัวเลขที่เป็น8เป็น9เป็น10ก็คือมากกว่า7ถ้าเกิดเป็น8ต้องใส่0ทด1ถ้าเกิดเป็น9ต้องใส่1ทด1ถ้าเกิดบวกแล้วเป็น10ต้องใส่2ทด1โอเคไหมครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่า นะครับ577ไปอ่านว่า577ไม่ได้โทษทีครับต้องอ่านว่า577ฐาน8ดูนะ บวกกับ2 1นะครับแล้วก็3ฐาน8ดูนะครับ บวกกัน น้องครับ7บวก3มันได้10น้องไปใส่0ตัว1ไม่ได้นะ เพราะถ้าบวกกันได้8ต้องใส่0ทด1บวกกันได้9ต้องใส่1ทด1บวกกันได้10ต้องใส่2ทด1ต่อไปครับ7บวก1ได้8 8บวกกับทด1เป็น9เป็น8ใส่0ทด1เป็น9ใส่1ทด1 5บวก2เป็น7 7บวกเป็น8ใส่0ทด1ตอบ1012ฐาน8นะครับนี่คือแนวโจทย์ที่เพื่อนถาม ต่อไปข้อ29ครับผม รีบทำครับรีบทำ รีบทำข้อ29ครับเด็กๆ เตรียมตัวนะครับ ข้อที่29เตรียมตัวนะครับ ข้อ29พร้อมครับ ตอบเท่าไหร่ จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบนะเป็นจำนวนบวกนะข้อนี้นะ51หารด้วย3ได้17คูณด้วยวงเล็บที่2ครับลบ60หารด้วยลบ12จำนวนเต็มชนิดเดียวกันหารกันผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนบวก60หารด้วย12ได้5 17คูณ5ตอบ85ข้อที่29คำตอบคือช้อย4ครับ ต่อไปข้อที่30ครับ ข้อ30พร้อมครับ น้องแสงทอง พร้อมหรือยังรีบทำเร็ว สมาธิ สมาธิ รีบทำรีบทำ ไปรีบทำไป เจมแผนเดิมสัปดาห์แล้วตั้งใจเรียน แผนเดิมแผนเดิม สม่ำเสมอ รีบทำครับ พร้อมนะครับข้อ30ลบ100หารด้วย5จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มลบ100หารด้วย5ได้20นะครับลบ20ต่อไปนะครับ จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวก72หารด้วย6ได้12ลบ240น้องๆครับข้อ30ตอบช้อย4